บ่มีกะ ค่ะสวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเด้อต้มปลานิล <laughs> แล้วก็ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องนี่ข้าวเหนียว ข้าวไหม้ค่ะพี่น้องนี่ฮ้อน แซ่บ <laughs> มาเด้อค่ะพี่น้อง
แม่ตั้งไว้แนวนั้นบ่
ทางแซ่บ
นั่งไว้หม้องเก่าโลด <laughs> คันตั้งไว้นี่ก็ตั้งก็ได้แล้วแต่แม่ถนัดนั่นนะ
เห็นบ่ พี่น้องข้ามเขาบักใหญ่
โอ้โห
มาค่ะพี่น้อง มากินต้มปลานิล
สดน้ำก่อนนะ
ปลานิลบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องปลานิลน้อย พอดีแซ่บ ปลานิลน้อย
ผู้ละติ๊บครับ <laughs> ขอผู้ละติ๊บไปเลย
แจ่วค่ะพี่น้องแจ่วแจ่วข่า ปลานิลน้อยคือมันค่ะ อืม
นัวอยู่ไหม
ก็ดีแซ่บ พี่น้องเนื้อมัน
อืมของหมักเลย ผักหอมมันก็มาอยู่ฝั่งเดียว
มันมีกะ ปลานิลน้อยหันมันมันพี่น้อง
ต้มใหม่ๆครับร้อนๆ
อืม
ต้มจะแม่นต้มสูตรหยัง
แซ่บ จ้ำแจ่วข่าหอม
พี่น้อง พี่น้องเพิ่นอยากเอ่อตอนปลานะเนาะแม่ เพิ่นอยากให้กินตอนปลาให้เบิ่งอยู่บ่จัก มานั่งเป็นหมู่แม่แดงนะครับผม
กินผู้เดียวมันบ่แซ่บค่ะพี่น้อง เอิ้นลูกชายมากินนำ
ผักติดแขว อันนี้ก็มาโซ่ซื้อละมั้งพี่น้องบ่แม่นต้องกินกับข้าวปุ้น ประดับ กินคือเก่าหั่นล่ะ มันก็บ่เผ็ดปานใดเนาะแม่เนาะ
โอ้แซ่บขนาดค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จะตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะพี่น้องประมาณทุ่มหนึ่ง ข้าวแลงพอดีพอดี
อืม
มันเปื่อยแห้งเนาะแม่เนาะ
แซ่บ เปื่อยตัวจังแซ่บ
ปลาโต๊ะกลางๆ
ตำแจ่วข่าใส่บกใบหูจักหน่อยหอม
ปลาก็โลละสิบนะพี่น้อง เอ้ยบ่แม่นโลละห้าสิบเว้าผิด
โอ้พี่น้อง
โลละห้าสิบได้บักหลายหนึ่งปลาโตพอดี บ่ใหญ่บ่น้อย ปลาจากหนองเลย โลละห้าสิบ ก็พอดีซื้อกินนะพี่น้อง ได้บักหลายโตเลย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ
ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องข้าวเหนียวใหม่
แซ่บ
ข้าวเหนียวใหม่ก็ขาวงามขนาด นุ่มนำนะ ข้าวนุ่มนำ หากินเนื้อมันแม่
ใส่ผักบัวก็หอม
โอ้ พอดีไปเห็นผักบัวอยู่ในในหม้อหลายเติบก็เลยเอาไปใส่อีก
เนื้อขาวจูนพูนเลยค่ะ
กลางนำเด้อแม่ กลาง
อืม มาไม่รู้อะ <laughs> มากินน้ำยา
ใส่มะ
แซ่บ
ใส่ส้มมะขามนะครับผม
แซ่บขนาดนั้น
ใส่ส้มมะขามมะขาม แต่ว่ามะขามก็ ฮอดยามใกล้สิสุกแล้วแล้วครับ มะขามยามมะขามสุกเดี๋ยวนี้ใกล้สิสุกแล้ว ผู้ดีและนอกคลิปก็สิไปจุ่มหัวปลาแซ่บๆโลดพี่น้อง ก็คันมักก็อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่แดงพาชิมนำแหน่ครับผม ครับ วิถีชาวบ้านเฮา มีหยังก็เฮ็ดกินตาม อีสานบ้านเฮาแหละพี่น้อง แต่ขนาด
เนื้อปลาค่ะขาวจนพูนเลย
แต่ขนาด ต้มบ่เป็นก็ต้มมั่วนะพี่น้องมันก็กินได้คือเก่านะพี่น้อง
แซ่บ
ว่าแต่ใส่เครื่องปรุงให้มันนั่นนะ
แซ่บคือเก่า
บ่าวนัดก็เฮ็ดแนวกินบ่เป็นดอกพี่น้อง เป็นแต่ทอดไข่กับต้มไข่นั่นแหละแต่ว่าก็ คันคิดอยากกินอิหยังนี่เฮ็ดก็เฮ็ดไปทั่วทีปหั้นล่ะแต่ว่ามันก็แซ่บ พอกินได้อยู่นะพี่น้อง มันก็กินได้คือเก่า มีน้ำร้อนๆก็ซดน้ำแซ่บ บ่าวนัดอิ่มแล้วจั่งว่าบ่าวนัดมานั่งเป็นหมู่แม่แดงนะพี่น้องก็เลย นั่งเป็นหมู่เพิ่น
เดินร้านเขามากับบ่เขามาร้านก็ได้ ย่านปันยัง
บักถั่ว บักถั่วก็เจ้าเดียวกันครับกับอันที่ซื้อปลานิลเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ปลูกหลายอย่าง จักหน่อยก็หน้าแตงโม แตงโมมันก็มีคุหน้าแหล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดบักโมนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเรื่อยๆผสมผสาน ผมก็
แซ่บเจียวข่าพี่น้อง
ผมก็ต้มใส่ ต้มใส่บักพริกเทิงพริกแห้งพริกดิบ <laughs> พริกดิบก็บ่ตำมันก็เฮ็ดแบบให้เป็นสีสัน แต่ว่าผมก็เฮ็ดเบิ่งใน YouTube เอานะครับ เฮ็ดใน YouTube บางอย่างบ่มีก็บ่ใส่ <laughs> กินได้คือเก่า
อืม ดูนะปลาพี่น้อง
มันเปื่อยดีคักแท้
อืม
เปื่อยดีครับ
ดูนะขาวจนพูน
เนื้อขาวจูนพูน
มันขนาด ปลานิ่น ตัวบ่ใหญ่เป็นไดแต่ว่าหันมันแซ่บ
น้ำนัวคักเนาะ
อืมพอดี
นัว นัวพอดีเลย ก็อย่าลืมนะครับเด้อ อย่าลืม ไปติดตามบ่าวนัดนำแหน่ล่ะ <laughs> อืม
แซ่บแจ่วข่าพี่น้อง
แต่ว่าก็อย่าลืมไปเบิ่งช่องบ่าวนัดเด้อ อั่นบ่าว อั่น บ่าวนัดนี่ก็กินอันแบบแม่แดงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่าวนัดจุ่มหัวปลาอย่างขนาดเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลย ซดน้ำเบิดถาดเลยพี่น้อง ร้อนๆแซ่บ แบบหิวๆนะพี่น้องไปเบิ่งโลดแต่ว่าตอนนี้อิ่มแล้วมันก็เลยบ่ บ่คิดอยากแล้ว ตอนหิวนี่โอ้แซ่บหลายกินหยังก็แซ่บซดน้ำจนเบิดถาดเลยพี่น้อง หัวปลาบ่เหลือ อย่าลืมนะครับเด้อช่องบ่าวนัดฮักนัด ชาแนลครับผมชื่อช่องนะอันนี้ก็ช่องแม่แดงพาชิมนะพี่น้อง มานั่งเป็นหมู่เพิ่น
อืม
นั่งกินผู้เดียวบ่แซ่บเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยบ่าวนัดก็เลยมานั่งนำ
เอิ้นหลานน้อยเขามานำก็บ่เข้ามา นั่งยิ้มอยู่นอก
ข้าวก็งามพี่น้องข้าวใหม่โอ้จะแม่นดีหลายมีแต่ แนวแซ่บๆ ส้นสองเทื่อแล้วเดะส้นไฟล้มจักหน่อยท่าเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวเขาสิว่าด่าเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
จะนับเขามาไก่เลยอะ
บอกสองเทื่อก็ยังเฮ็ดอยู่
<laughs> นับถอยออกไปที่เราเลยอะ <laughs> เดี๋ยว มื้อหน้าแล้วมานั่งนำยา มากินข้าวนำยา
แจ่วก็เป็นตาแซ่บคักเนาะแจ่ว
แซ่บ ใส่ใบบักหูด
ใส่ใบบักหูด
อืม อืม กินไปกินมาก็จนเบิดพี่น้องพูดอ่ะ
ออนซอนหัวปลานำเพิ่นเด้พี่น้อง
อืม อืม
จวบหัวปลา
อืมอืม
เนื้อนิ่มบ่แม่
อืม น้ำเนียม
ไข่ก็มีอยู่แต่ว่าไข่มันน้อยนะพี่น้อง
อืม
มันก็เลยละลายเปื่อยไปกับน้ำมัน
มันจนออกไข่แล้วสมอ
แม่น มีไข่นำ
อืม
ตัวนี้น้อยก็ไข่
มึงแน่ล่ะค่ะพี่น้อง
พู้นน่ะโอ
อ้วนอ้วนพูด้อ่ะ
ย
ปลานิ่นยังได้สมอ้วนค่ะ
พู้นน่ะ
ปลานิ่นกำลังเป็นบ่าว เป็นสาวหน่อย อืมกินไปกินมาละอิ่มเลยเด้
อิ่มแล้ว
<laughs>
<laughs> แซ่บเทิงแซ่บ
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ
ก้างแม่
เอ้ย
ก้างน้อยหลายแนมบ่เห็น
อืม อันซ่อนเนื้อมัน คำสุดท้ายคำบักใหญ่
โอ้โห
<laughs> แซ่บอิ่มแอ่งแป้งค่ะพี่น้อง แต่มันแซ่บคักบาง
คันบ่มีแจ่วนี่บ่แซ่บเนาะแม่เนาะ
อืม
มันมีแจ่ว พู้นน่ะซดน้ำ มื้อนี้บ่าวนัดก็หวังว่า
อืม
กล้องสิดีเนาะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าก็
แจ่วข่าก็แซ่บแซ่บ
นะ
ตำใส่ใบมะกรูดจักหน่อยค่ะพี่น้อง
พู้นน่ะ
อืม แซ่บค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ <laughs> ช่องของแม่แดงพาชิมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกด ติดตาม กดแชร์ให้แม่แดงเด้อค่ะเด้อ <laughs> คลิปหน้าก็พอสิได้ มากินสู่พี่น้องเบิ่งอีก อืมแซ่บคักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ